นางสาวนงนาถคล้ายมีนะคะ
วันนี้เรามาอะไร
เรามาให้น้องพลอยเลือกชื่อค่ะ
เลือกชื่อนะ
เลือกชื่อเพราะการไลฟ์สดครั้งที่แล้วนะคะ ก็ลองเล่นกันดูนะคะ
ครับ
ก็ปกติ
เราบอกว่าเราจะให้
น้องพลอยเลือกเอง
น้องพลอยเลือกเองว่าเขาจะชื่อชอบชื่ออะไร
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็คืออันนี้
อันนี้พลอยมีสุข
FC เป็นคนเสนอขึ้นมาในไลฟ์
อ๋อฮะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อที่ FC เรียกกันอยู่แล้วคือพลอยพุทราแล้วก็อันนี้พลอยคิงดอม
อือฮึ
คล้องกับชื่อของโครงการเรา
ของกับชื่อของโครงการคชอาณาจักรของเราครับ
ค่ะเดี๋ยวเราเอาไปซ่อนให้น้องพลอยเลือก
โอเค
ค่ะ พี่เดียวบอกว่าให้ม้วนเอาค่ะ นั่นคือความแตกต่างผู้จัดการใส่ชุดหล่อมาก <laughs> แล้วดูชุดอ้อ
มาสไตล์คาวบอย
คาวบอย
จากคาวบอยที่ขี่ม้าตอนนี้
มาขี่
หันมาขี่ช้างแล้ว
วันนั้นก็ขี่ของใครคะบัวบาน
ก็เป็น บัวบานครับบัวบานครับวันนั้นขี่บัวบานครับ
บัวบาน ขี่บัวบาน
ครับ
หล่อเทพเลยนะคะสลัดม้าแล้วค่ะ
เท่มาก จากสลัดม้าก็จะมาเป็นช้างนะครับก็เป็น
จะเป็นช้างแล้วต่อไปจะเป็นอะไรต่อคะ
น่าจะเป็นคนหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เอา เราอันนี้
เนี่ย อ่ะโอเคค่ะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะว่าอันนี้ตรงไหน ไม่ได้ซ่อนหาที่เหน็บ ใช่
อืม ซ่อนไว้ก่อน
ซ่อนไว้ก่อนอันนี้ก็ โอ้ยขี้ไก่ ตอนนี้น้องพลอยก็ กำลังอาบน้ำรอ
อาบน้ำ
พี่ควานเดี่ยวก็
แต่งเนื้อแต่งตัว
โหดู จะมีความสุขหลาย อากาศวันนี้จะฝนตกอีกไหมคะพ่อใหญ่ดู
อืม
เมฆ
ต้องโทรไปถามพระพิรุณว่าจะให้ตกไหม
ตกไหมร้อน
<laughs> อ้าวเข้ามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วพลอย
อย่าถึงนี้นะ
<laughs>
เพราะว่าเน็ตสัญญาณมันถึงตรงนี้ไง
อืม ทาแป้งซะเลย
ทาแป้งอ้าวไปเตรียมชุด
แน่ๆไม่ต้องทา
<laughs> ไม่ได้ทาให้ได้
ให้นะไม่เอา <laughs>
แต่พลอย อ้าว เดี๋ยวไม่มีของกินให้อย่าเพิ่งไปเลือกกล้วยก่อนอย่าเพิ่ง
จะเอาเขายัง
เอาเลยก็ได้ค่ะไปเข้าไปเข้าไป วันนี้หนูมีภารกิจนะ
ให้เขาเล่นก่อนก็ได้
มาเลยมาน้อยมาน้อย
พลอย
เดี๋ยวให้เล่นก่อน
จะเล่นแป๊บหนึ่งก่อนเล่นประจำให้มันเล่นทุกวัน
โอ้ย
มันจะนอนออกมา นอน มันจะเล่นแล้ว
อืม เอาให้สบายใจ ทาแป้งก่อน
ไม่ใช่ว่าจะไปชนเฟิร์นนะ
แต่มันจะนอนมันต้องนอน
บอกว่าออกไปที่ฉันจะนอน
มีความสุขมาก
มันคือเล่นเป็นตะหมวดค่ะ ดูดากอ้วนขึ้นนะนี่ท้องใหญ่ขึ้น
ใช่ เขามีความสุขนะ
ได้ไปชั่งน้ำหนักดูบ้างไหมคะพี่เดียวยัง
ยังหมอยังไม่ให้เดิน
สัก
ช่วงนี้โรงพยาบาลปิดด้วย
พอ
ควบคุมโรค เขตปลอดโรค
มา89คน
พลอยเดี๋ยวเครื่องมันดับพลอยอากาศมันร้อนพลอยมา <laughs> ไปเลือกชื่อก่อน
ไปเลยมาลอยลุกมา
ไปข่าวแล้วไป
มานอนนะ
สบายใจ
สบายใจโอ้โหดูตา
<laughs> มันเด็กโปะแป้งเลย
เด็กโปะแป้งเอาแป้งมาทาล่าตัวเอง
<laughs> เออ เออ
ทั้งหน้าทั้งตาเลย
มันจิ้งจกตกถังปูนเลย
จิ้งจกตกทางคุณ ไปทางโน้น
เข้าไป
เข้าไปทางโน้น
เข้าไป ชอบไปไหนเข้าไป
เข้าไป
ปล่อย
อันนี้พลอยเราจะมีให้